Together Podcast.
คนที่โกรธคือคนที่กำลังเศร้าสลดใจ ผมมีคนที่รู้จักมักแสดงอาการโกรธเกรี้ยวอยู่เป็นนิจ หากมีใครมาดูถูกดูหมิ่น เขาจะชอบเล่าให้ผมฟังว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เขาโกรธ คำพูดติดปากของเขาก็คือ ผมอึดอัดใจและโกรธมาก หรือผมกำลังเศร้าใจและโกรธมาก ไม่ก็ผมเจ็บใจและโกรธมาก แล้วก็ยังมีผมขายหน้าและโกรธมาก เรียกว่าโกรธได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในอารมณ์ไหนก็ตาม ดูเหมือนความโกรธจะเป็นอารมณ์หลักของเขาไปแล้ว ปกติเราเราท่านๆนานๆครั้งถึงจะโกรธกันสักวูบ แต่กับบางคนไม่เป็นเช่นนั้น เหมือนโชคชะตากำหนดมาให้ใช้ชีวิตเพื่อความโกรธเพียงอย่างเดียว ราวกับว่าเส้นความโกรธอยู่ตื้นมาก จี้จุดนิดเดียวก็ระเบิดอารมณ์โกรธออกมาได้แล้ว ลองนึกดูว่าในยามโกรธคุณรู้สึกอย่างไร ไม่มากก็น้อยต้องรู้สึกพาลเกเรหรือมีพลังอำนาจเพิ่มขึ้นบ้าง อารมณ์โกรธไม่ใช่อารมณ์ของการยอมแพ้ เพราะคุณสามารถใช้มันเป็นแรงผลักดันเชิงบวกได้ ทั้งยังเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจคนขี้โมโหอีกด้วย คนที่โมโหจะใช้อารมณ์โกรธเกรี้ยวมากลบเกลื่อนความรู้สึกอ่อนแอ และอับจนหนทางที่ตัวเองไม่อยากรู้สึกเอาไว้ ความโกรธจึงเป็นอารมณ์ฉากหน้าที่ทำให้เขารู้สึกว่ายังมีพลังควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ รู้สึกแบบนี้แล้วก็อย่าไปว่าเขาเลย ที่จริงเราท่านก็เป็นแบบนั้นกันทุกคน ถ้าลูกเล็กๆของคุณวิ่งข้ามถนนแล้วเกือบถูกรถชนเพราะไม่มองทาง คุณก็จะวิ่งไปอุ้มลูกขึ้นมากอดไว้แน่น แล้วสัญชาตญาณก็จะทำให้คุณรู้สึกโกรธลูกขึ้นมา ที่จริงความรู้สึกโกรธของคุณก็คือความรู้สึกกลัวว่าลูกจะได้รับอันตราย แต่เจ้าความรู้สึกกลัวนั้นก็สิ้นหวังเกินกว่าจิตใจคนจะทนได้ เราจึงใช้ความโกรธบังหน้า เพราะถ้าโกรธแล้วคุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีพลังอำนาจคุมสิ่งต่างๆได้มากขึ้น ความโกรธจึงไม่ใช่สัญชาตญาณกะโหลกกะลาไร้สาระ แต่มีที่มาที่ไปสมเหตุสมผลทีเดียว ส่วนคนที่ไม่ได้นานๆโกรธทีแต่ขี้โมโหตลอดเวลาจนเป็นกิจวัตรประจำวัน ผมบอกไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงมีจิตใจอ่อนแอและชอบแก้ปัญหาด้วยอารมณ์โกรธ แต่ก็อย่างว่าทุกคนเกิดมาต่างกัน แถมยังมีปัจจัยสารพัดสารพันที่บันดาลให้คนเราเอะอะอะไรก็โกรธไว้ก่อน ตัวอย่างเช่น การสอนเด็กชายอย่างผิดๆว่าโตแล้วเขาไม่ร้องไห้กันหรอก คนสอนมีเจตจำนงว่าเมื่อโตมาเป็นหนุ่มจะได้แสดงความรู้สึกเศร้าเสียใจ สไตล์เข้มแข็งสมชายชาตรี ผมขอย้ำเลยว่า คนที่โกรธคือคนที่กำลังเศร้าสลดใจ สะเทือนใจ กลัวหรือไม่ก็อับอาย ซึ่งความรู้สึกทั้งหลายเป็นสภาวะอารมณ์แห่งความหดหู่ ท้อแท้และสิ้นหวัง จะเป็นการดียิ่งหากได้รู้ไว้ก่อนว่าคนเราจะระเบิดอารมณ์โกรธออกมาเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่เจ้าตัวรู้สึกสิ้นท่าเหมือนสุนัขจนตรอก เมื่อใดที่ถูกเหยียดหยามดูหมิ่น รู้สึกอับอาย รู้สึกถูกทอดทิ้ง กลัวว่าจะล้มเหลว หรือกลัวว่าจะถูกใครล้างแค้น เราก็มักจะต่อว่าด่าทออีกฝ่ายกลับไปเป็นเรื่องปกติ ทั้งนี้เพื่อปลุกใจตัวเองให้รู้สึกว่ามีพลังอำนาจควบคุมสถานการณ์และพร้อมฮึดสู้ฝ่ายตรงข้าม ถ้าใครมีเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง ผู้ร่วมงาน หรือคนที่รู้จักที่ขี้โมโหจนเกินเยียวยา ขอให้คุณเข้าใจว่ารากเหง้าของปัญหาอาจเกิดขึ้นมานานแสนนานแล้ว ความรู้ความเข้าใจของคนเหล่านี้มีความโศกเศร้า หดหู่สิงอยู่ในจิตใจ จะช่วยทำให้คุณอยู่ร่วมกับพวกเขาได้ง่ายขึ้น แม้คนที่มีนิสัยขี้โมโหจะดูไม่น่ารักน่าเห็นใจเท่าไหร่ แต่ก็ยังสมควรได้รับความเห็นใจจากคุณอยู่ไม่ใช่หรือ อารมณ์โกรธไม่ใช่อารมณ์ของการยอมแพ้ คุณใช้มันเป็นแรงผลักดันเชิงบวกได้ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือ ครองใจคนได้ง่ายนิดเดียว ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ และพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ